เอ๊ะจิรากร ภูมิแพ้ขึ้น ไซนัสบวม เป็นเยอะสุดตั้งแต่ได้รับเชื้อ ลูกดูอาการทุก 4 ชั่วโมง คืบหน้าล่าสุดกรณี นักร้องเสียงดีเอ๊ะจิรากร ออกมาประกาศติดโควิด -19 โดยภรรยาและลูกทั้ง 3 รวมถึงคุณพ่อและคุณย่าของภรรยา พบเชื้อด้วยเช่นกัน รวมแล้ว 7 คน เรียกว่าติดยกบ้านกันเลย โดยอาการเมื่อวาน 2 สิงหาคม 2564 ผลเอ็กซเรย์ล่าสุด ลูกมีเชื้อลงขั้วปอดแล้ว และยังต้องติดตามอาการอย่างต่อเนื่อง ตามที่เสนอไปก่อนแล้ว และวันนี้ 3 สิงหาคม 2564 เอ๊ะ อัปเดตอาการล่าสุดว่า เมื่อวานและวันนี้อาการเยอะอย่างต่อเนื่อง ถือว่าเยอะสุดตั้งแต่ได้รับเชื้อมาเลย นอนทั้งวัน มึนหัว ไอเป็นบางครั้ง ไข้ต่ำ หนาวสั่น ยังไม่สามารถหายใจได้ตามปกติ ยังคงต้องใช้ยาช่วย แต่ยังสามารถหายใจทางจมูกได้บ้าง แต่ก็ยังลำบากอยู่ จมูกยังพอได้กลิ่นบ้าง และมีอาการภูมิแพ้ขึ้น ไซนัสบวม มึนหัวตลอดเวลา ขณะที่ชมพู่ภรรยากลับมามีอาการไอตลอด มีอาการหอบเหนื่อย ไข้ต่ำ โดยรวมถือว่าอาการแย่ลงกว่าเมื่อวาน ด้านลูกสาวน้องเอย่าวัย 9 ขวบ มีอาการไอหนักเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา และได้รับยาและรักษาตามอาการแล้ว ลูกชายน้องพีเจวัย 6 ขวบ เริ่มมีผื่นขึ้นตามตัว ส่วนอาการอย่างอื่นปกติทุกอย่าง ส่วนลูกสาวน้องเชอรีนวัย 3 ขวบ มีอาการอาเจียน มีไข้ขึ้นสูง ไอหนักสลับกับอาการท้องเสีย วันนี้ถ่ายเหลว คุณหมอให้ดูอาการทุกๆ 4 ชั่วโมง รอดูผลปอดวันต่อวัน สำหรับคุณย่าอุดม คุณย่าของภรรยาเอ๊ะ มีอาการไอ ทานอาหารไม่ได้ ยังมีเชื้อลงปอดอยู่ แต่การอักเสบของปอดลดลง ติดตามผลปอดวันต่อวัน มีไข้ต่ำ ค่าน้ำตาลยังสูง เพราะมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน และอาการคุณพ่อของภรรยา มีไข้ต่ำ ไอ อาการโดยรวมดีขึ้น ยังมีเชื้อลงปอดอยู่ แต่การอักเสบของปอดลดลงแล้ว